ผมประกาศไว้เลยนะ จะเป็นใครก็ตาม อย่ามาบังอาจตั้งตัวเป็นคนกลางชวนผมไปเจรจาเชียวนะผมจะด่าเสียคนนะจะบอกให้ ผมเตือนไว้ก่อนนะ อย่าทำเป็นว่าเคยดีกับผมเคยสนิทกัน แล้วจะขอตั้งตัวเป็นคนกลางเจรจาระหว่างผมกับระบอบทักษิณ ผมบอกให้คุณรู้ นายสุเทพเทือกสุบรรณคนที่เคยเป็นนักการเมืองมาสามสิบหกปีนั้น ไม่มีแล้ว วันนี้มีแต่กำนันสุเทพร่างทรงของประชาชน เมื่อผมเป็นร่างทรงของประชาชน ผมไม่ฟังเสียงคนอื่นทั้งสิ้นนอกจากประชาชนเท่านั้น